รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮ่าฮ่า หากท่านใดนะครับยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่หรือว่ากลัวว่าจะฟังดวงแล้วผิดลัคนาราศีติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงนะครับโหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์สำหรับตัวท่านเองนั้นในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่7กันยายนเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่13กันยายน ซินแสหมิงอยากจะบอกกับชาวลัคนามังกรแบบนี้นะครับว่าดาวพุธนั้นได้โคจรอยู่ในเรือนศุภะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีดาวอังคารเองนั้นก็อยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าเป็นเกษตราธิบดีเล็งไปยังเรือนการงานการศึกษาของชาวมังกร ชาวลัคนามังกรนั้นมีโอกาสจะทำงานสำเร็จนะครับเป็นที่น่าพึงพอใจ นะครับแล้วก็การเงินการทองของชาวลัคนามังกรก็ดูแล้วน่าจะดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา ชาวมังกรนะครับหลายท่านบริหารการเงินไม่ค่อยเข้าที่นักแต่ในสัปดาห์หน้านี้เป็นไปได้ว่าการเงินการทองจะทำให้คุณเองแฮปปี้ขึ้นหรือว่าคุณมีความรู้สึกว่าคุณ control รายรับรายจ่ายได้มีความสมดุลมากยิ่งขึ้น อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนามังกรตรงนี้นั้นนะครับว่า ชะตาของตัวคุณเองนั้นนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานของคุณนั้นงานที่ทำแบบรวมกลุ่มเป็นทีมจะได้รับความสำเร็จดีหรือถ้าเกิดคุณเป็นหัวหน้ากลุ่มนะครับในเรื่องของการติดต่อเจรจางานหรือว่าผลงานอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วมันจะสำเร็จไปได้ในทิศทางที่น่าพึงพอใจหรือว่าคุณเข้าไปเป็นหัวหน้ารับผิดชอบงานอะไรสักอย่างหนึ่งก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วมันก็จะสำเร็จได้ด้วยดี การเงินการทองของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นจะดีในช่วงวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ 7 นะครับ แล้วก็ในช่วงวันพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ3วันตรงนี้เป็น3วันที่ชาวลัคนามังกรนะครับจะมีความรู้สึกว่าตัวเองนั้นมีความปลดปล่อยและก็สบายใจในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากยิ่งขึ้น ที่เกริ่นมาถึงตรงนี้นะครับกำลังจะบอกว่าชาวลัคนาราศีมังกรนั้นได้รับอิทธิพลจากดาวศุกร์ที่ไปเล็งลัคนามังกรดาวศุกร์ตรงนี้ได้ตำแหน่งราชาโชคแล้วก็ไปอยู่ในเรือนความรักชาวมังกรนั้นเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่เนื้อหอมจริงๆเพราะดาวศุกร์นั้นได้ตำแหน่งราชาโชคแล้วก็ไปเล็งกับลัคนามังกร จึงถือว่าชาวลัคนามังกรมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามอย่างมากไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือคุณจะเป็นผู้ชายก็ตาม แต่อย่ากันนั้นเลยนะครับไอ้ดาวศุกร์ที่เล็งลัคนาตรงนี้ถึงแม้ว่ามันจะได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคก็ตามแต่มันก็เป็นพินทุบาทด้วยมันก็นำมาซึ่งความจุกจิกใจยุ่งยากใจในเรื่องของความรักให้กับชาวลัคนามังกรไม่น้อยทีเดียว ดาวศุกร์ที่เป็นพินทุบาทตรงนี้ทำให้ชาวลัคนามังกรเกิดความสับสนในจิตใจ ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนามังกรทุกคนนะครับว่าดาวศุกร์ที่ให้คุณประโยชน์ตรงนี้ให้ผลดีในแง่ของเสน่ห์ในการติดต่อพบปะผู้คนเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม แต่อีกด้านหนึ่งที่มันเป็นพินทุบาทเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ชาวมังกรนั้นจุกจิกเหมือนกับมันมีเรื่องจุกจิกรบกวนใจเข้ามาฉะนั้นในเรื่องของความรักผมคงจะให้นิยามและสรุปกับชาวมังกรง่ายๆตรงนี้ นะครับ อะไรก็ตามที่เป็นความรักตอนนี้คุณอย่าเพิ่งไปปักใจอย่าเพิ่งไปปักใจอะไรกับมันมากเพราะอิทธิพลของดาวตรงนี้เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกขอให้คุณเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองเพราะดาวที่เป็นพินทุบาทนั้นถ้าคุณไปเลือกอะไรในช่วงจังหวะที่ดาวเป็นพินทุบาทโคตรแม่งคงจะเลือกได้อะไรที่ไม่ค่อยโอเคหรอกครับคุณจำเป็นที่จะต้องดูให้รอบคอบให้ละเอียดถี่ถ้วนกว่านี้แต่ความโชคดีของคุณอย่างหนึ่งนะครับคือคนที่เป็นลัคนามังกรเนี่ยมันเป็นคนที่มีจิตใจดีเป็นคนที่มีหัวคิดเป็นคนที่รักครอบครัวและก็ชาวลัคนามังกรทุกท่านเนี่ยจะตัดสินใจอะไรก็ตามจะใช้ความคิดอย่างมากนะครับฉะนั้นดาวศุกร์ที่อยู่ตรงนี้ก็เป็นอะไรอย่างหนึ่งที่จะบอกกับชาวมังกรได้ว่าในเรื่องของความรักแล้วเนี่ยคุณก็คงจะต้องตัดสินใจหรือว่าเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองส่วนคนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วมีครอบครัวแล้วสัมพันธภาพก็ยังดำเนินไปได้อย่างดีสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านโชคดีครับไปก่อนสวัสดีครับ <laughs> ฮ่า
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล